เครื่องปรุงของเรานะคะ ก็จะมีไข่แดงค่ะ แล้วก็แผ่นห่อปอเปี๊ยะนะคะ แป้งห่อปอเปี๊ยะ แล้วก็จะมีหมูสับวุ้นเส้นนะคะ หลังจากนั้นเราก็เอาวุ้นเส้นนะคะ ถ้าวุ้นเส้นเรา เอ่อ เราแช่น้ำก่อนให้นิ่มนะ แต่ไม่ต้องเอาไปผัดนะคะ ถ้าผัดมันจะเละเนาะ แล้วก็เอามาซอยให้มันเป็นเส้นเล็กๆ แต่หมูสับเราต้องเอาไปผัดก่อนนะคะ ไปผัดน้ำมันแล้วก็ปรุงรสให้เรียบร้อยนะคะ ใส่ซอสภูเขาทองหรือว่าน้ำตาลนิดนึง หรือว่าจะใส่เป็นน้ำปลาก็ได้ แล้วก็น้ำตาลแล้วก็ชูรสนะคะ ให้กลมกล่อมนะคะ แล้วก็เอามาคลุกกับวุ้นเส้นนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนที่จะมาห่อนะคะ แล้วไข่แดงนั้นทำไมเราใช้แต่ไข่แดง เพราะว่าเราเอามาไว้แต้มนะคะ แต้มแปะกับแป้งนะคะ เพื่อที่ไม่ให้ อ่า ของที่เราห่อหลุดออกจากแป้งเวลาทอดนะคะ พอหลังจากเราห่อได้ประมาณแล้ว สิบอัน ยี่สิบอันแล้วแต่เรากินนะคะ เราก็ตั้งกระทะ ตั้งกระทะเปิดไฟตั้งกระทะนะคะ แล้วก็เตรียมเอาน้ำมันเทใส่ เทใส่ไปเยอะหน่อยนะคะ แล้วแต่ว่าปริมาณของเรา เพราะว่ามันต้องลอยอยู่แล้ว ต้องนี่นะคะ พอหลังจากนั้นเราก็รอให้น้ำมันร้อนนะคะ แล้วเราก็หรี่ไฟกลางค่ะ พอหรี่ไฟกลางเสร็จ เราก็เอาปอเปี๊ยะนะคะ ใส่ลงไปหย่อนค่อยๆหย่อนลงไปค่ะ แล้วเราก็คนไปคนมานะคะ ใช้ตะเกียบคนนะคะ ไม่ต้องคนทีละชิ้นนะคะ คนไปคนมาเลย คนไปคนมาทุกตัวเลยนะคะ เหมือนทอดปลาท่องโกะนะคะ แล้วเดี๋ยวมันจะเหลืองค่อยๆเหลือง ค่อยๆเหลืองนะคะ เห็นไหมคะ ปล่อยเขาลอยนิดนึงเราก็คน มันก็จะค่อยๆเปลี่ยนสีนะคะ ก็จะค่อยๆเหลืองนะคะ คนไปคนมา คนไปคนมา เห็นไหมคะ ก็จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ ก็จะเหลืองนะคะ ต้องคอยดูนะคะ อย่าเอาไฟแรงนะ ต้องไฟกลางอย่างเดียว เพราะว่าถ้าไฟแรงจะทำให้ปอเปี๊ยะไหม้ แล้วก็กินไม่อร่อยนะ จะขม โอเค เห็นไหมคะ สีก็เริ่มจะเปลี่ยนแล้ว จากขาวมาเป็นเหลืองอ่อน จากเหลืองอ่อนก็เริ่มมาเป็นสีน้ำตาลแล้ว เห็นไหมคะ คนไป คนไป พอหลังจากสุกขึ้น สุกเข้าที่นะคะ เราก็ตักขึ้นนะคะ ช้อนใส่ตะแกรงนะคะ ช้อนใส่ตะแกรงให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ พอหลังจากสะเด็ดน้ำมันเสร็จ เราก็ตักใส่จาน เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ลองทำกินกันดูนะคะ บ๊ายบาย